สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศนะครับแดดออกพี่น้องนะครับ แดดออกนะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับรอคลิปนะครับรอดูความเคลื่อนไหวนะครับของน้องฮักแพงนะครับ ตอนนี้เดินทางถึงไหนแล้วนะครับก็รอชมรอ เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งคลิปนะครับ ว่าถึงไหนแล้วนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับก็รอเบิ่งคลิป อีหลาฮักแพงเนาะว่าเดินทางฮอดไสแล้วเนาะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ สำหรับงานเมื่อคืนนะครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับพี่น้อง เป็นงานสุดท้ายนะครับก่อนปิดฤดูกาลนะครับในวันที่ 29 นี้นะครับ วันปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเฮาก็ รอนะครับรอคลิปรอดู นะครับน้องฮักแพงนะครับ มื้อแลงเพิ่นว่าเพิ่นสิไลฟ์สดนะครับพี่น้องไลฟ์สดคือเก่านะครับ จากช่องแม่ติ๋มเหมือนเดิมนะครับก็รอไปให้คะแนนนำใจนะครับในวันปิดวงนะครับ กับน้องฮักแพงกับแม่ติ๋มนะครับกับพ่อพญาอาทิตย์นะครับ กับน้องๆนะครับน้องฟ้าใสน้องเนเน่นะครับ ก็รอ ชมนะครับพี่น้อง มาฮอดแล้วเพิ่นสิไปไสก่อนเพิ่นสิพัก อยู่ไสนะครับ ก็เป็นคืนสุดท้ายนะครับของการ on tour ฤดูกาลนี้นะครับเป็นวันคืนสุดท้ายงานสุดท้ายก่อนปิด ฤดูกาลงานใหญ่ ในวันที่ 29 นี้นะครับ เป็นงานใหญ่นะครับเป็น จัดยิ่งใหญ่นะครับงานปิดฤดูกาลก็ขอให้บรรยากาศแดดออกนี่พี่น้องกลางเย็นกลางคืนคือกันกลางคืนก็ให้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับฝนบ่ตกนะครับก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีนะครับตื่นเช้ามานะครับหลังจาก <coughs> กลางคืนนะครับเพิ่นสิมีการแสดงแล้วก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็สิมีการแห่ผ้าป่า นะครับไปวัด โนนนมแก้วนะครับอยู่วันแพงนะครับ เพิ่นเฮ็ด ผ้าป่านะครับ ไปมอบเงินนะครับ ให้ถวายเงินนะครับ ให้ทั้งวัดนะครับเพื่อที่จะนะครับทางวัดจะมีการสร้าง ห้องน้ำนะครับ บอสโจเพิ่นก็ได้ประกาศมาหลายเดือนแล้วล่ะพี่น้อง นะครับผู้ใดอยากร่วมนะครับทำบุญนะครับกับทีมงานสาวน้อยนะครับก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับรถแห่2คันนะครับรถแห่ของสาวน้อยหน่วย1หน่วย2นะครับ แล้วก็ เวที2เวทีนะครับเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเฮาสิได้เห็นระบบเครื่องเสียงไมค์ระบบไฟระบบจอนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับ ในวันที่29นี้นะครับ แต่โชว์เต็มๆนะครับ น่าจะเป็น 31 สิงหาเปิดวง นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับก็รอติดตาม รอเชียร์นะครับรอให้กำลังใจซึ่งนะครับ 100% นะครับน้องฮักแพงนะครับ ได้ไปขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์ประจำสาวน้อยลำเพลินโชว์แน่นอนนะครับสำหรับน้องฮักแพงแต่ สำหรับคนอื่นๆนะครับ อันนี้เขาก็ยังโบแน่นะครับแต่น้องฮักแพง 100% นะครับ ได้ไปขึ้นวงสาวน้อย ลำเพลินโชว์ 100% นะครับ แล้วเขาก็รอติดตามนะครับในเมื่อนั้นน้อง สิมีโชว์อย่างให้เราเบิ่ง นะครับสิได้แสดงโชว์อย่างสิได้ร้องเพลงอย่างพร้อมนะครับแล้วสิได้รับบทบาทอย่างนะครับก็รอติดตามนะครับรอติดตาม นะครับตอนนี้เขาก็บ่ฮู้ดอกครับแต่ฮู้แน่ๆคือ ได้ไปขึ้นวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ แน่นอนนะครับอันนี้ แน่นอนนะครับแต่ว่าการโชว์การร้องนั้นเขายังบ่รู้ว่า แล้วก็สิได้รับบทเป็นหยังนะครับในการล่ำเรื่อง นะครับ ก็รอติดตามรอให้กำลังใจนะครับน้องฮักแพงนะครับส่วนน้องฟ้าใสนี่ ก็คาดว่าจะได้ไปนำกันแต่ว่ายังบ่แน่นะครับอันนี้ต้องรอ จากทางผู้บริหารนะครับว่าจะได้ไปขึ้น สาวน้อยลำเพลินโชว์ 100% ไหมนะครับแต่ฮู้ว่าได้ไปนะครับ แต่ว่าพ่อโจเพิ่งก็บอกอยู่แล้วว่า บางคนนะครับอาจจะได้อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแต่เขาบ่ฮู้ว่าผู้ใด นะครับอันนี้แต่แน่ๆคือน้องฮักแพง 100% นะครับ กับพระเอกฮอตดี้นะครับ 100% นะครับพี่น้องก็รอติดตามนะครับแต่มื้อนั้นคาดว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับมื้อเปิดวงเนี่ย มีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับให้น้องฮักแพง นะครับจะเป็นอะไร นะครับจะเป็น อะไรนะครับเราก็รอติดตามนะครับรอติดตามดูไปอีก2 เดือนพี่น้องอีก2 เดือนนะครับ คาดว่าประมาณวันที่4นะครับเพื่อนสิเรียกนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเข้า ซ้อมนะครับที่โดม นะครับจะเป็นแนวใดเขาก็รอติดตามนะครับ เอา พ่อแม่ก็รอให้กำลังใจนะครับ รอเชียร์รอชมนะครับ การพัฒนาการของน้องนะครับดีวันดีคืนนะครับดีทุกวันนะครับ เสียง อันนี้ตามผมนะครับตามผม ที่ผมได้ฟังมาตั้งแต่ วันแรกจนถึงทุกวันนี้นะครับเสียงน้อง หนึ่งเลยล่ะนะครับผมไม่ใช่คนเก่งหรือไม่มีความรู้นะครับแต่ว่าผมฟังแล้ว เสียงน้องเปลี่ยนไป เปลี่ยน ไม่แหลมปี๊ด เหมือนเมื่อก่อนนะครับเสียงน้องมีความ ทุ้ม นะครับมีความนวล ขึ้นมาก นะครับ มีการพัฒนาการที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ฝึกทุกวันนวดทุกวันนะครับ มีพ่อครูแม่ครูสอน ทุกวันบอกทุกวันนะครับ เทคนิค นะครับ มีนาชูแนะนำ ให้มีพ่อครูอาทิตย์แม่ติ๋มนะครับ ที่เพิ่นคอยบอกคอยปรับคอยแก้ให้ตลอดทุกวันทุกวัน แล้วก็น้องมีความตั้งใจที่จะเรียนที่จะรับฟังนะครับ แล้วก็นาชูเพิ่นก็ แนะนำนะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ การใส่เสียงอย่าง น้องก็มาปรับปรุง เพราะฉะนั้นนะครับ น้องเลย ดีขึ้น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 ตามลำดับ นะครับ อันนี้ ตามหูผมนะครับ ตามที่ผมฟัง ผมบ่มีความรู้นะครับ ไม่มีความรู้และไม่ได้เก่งทางด้านนี้นะครับ แต่ว่า ตามที่ฟังคือดีขึ้นจริงๆนะครับ เพราะขึ้นนะครับ มีลูกหยอด มีลูกหวาน นะครับ มีลูกแข็ง นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เฉพาะคนที่ไม่มีอคติอะไรนะครับ เฉพาะคนที่ เป็นกลางหรือว่าคนที่คิด นะครับ อันนี้คือความจริงปฏิเสธไม่ได้เลย มาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ เอาวันแรกๆ กับวันนี้นะครับ เอามาฟัง ทั้งสองเลย นะครับ อันนี้คือเรื่องจริง นะครับ ผมกล้าว่าได้เลยนะครับ ว่า ดีขึ้นมากๆ ดีขึ้นตามลำดับดีขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ได้อวย นะครับ ไม่ได้อวยนะครับ แต่นี่คือการพัฒนาการ การเรียนอยู่ทุกวัน การมีครูบอกครูสอนนะครับ ทุกวันนะครับ แล้วปรับ ทุกวันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็น้องก็ขยันฝึก ขยัน ซ้อม แล้วก็เชื่อฟังนะครับ ในสิ่งที่ พ่อครูแม่ครูแนะนำมาปรับมาเปลี่ยนทุกวัน น้องเลย มีการพัฒนาขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวันนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ ดีจริงๆนะครับ ไม่ได้อวย เอาเรื่องจริงมาพูดนะครับ แต่สำหรับคนที่มีอคตินะครับ ถึงจะดีแค่ไหน มันก็ว่าไม่ดีครับ อันนั้นไม่เกี่ยว อันนั้นไม่สนครับ ปล่อยเข้าไป นะครับ เรา พูดในความจริง พูดในสิ่งที่เราได้รับฟังนะครับ และเห็นได้รับรู้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ ก็รอติดตามคลิปนะครับ รออยู่นะครับ ตอนนี้รอนะครับ สำหรับคลิปนี้ แต่ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ขอบคุณทุกๆช่องทาง ขอบคุณทุกๆช่องที่ถ่ายน้องนะครับ ที่พูดถึงน้องในทางที่ดีนะครับนำเสนอนะครับ น้องฮักแพงนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ และจะติดตามชมทุกๆช่องนะครับ สำหรับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามให้การรับชมคลิป กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ